โอ้โหสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม KimJuJu เองก็วันนี้อยู่ในเกม RoV นะครับมาเล่นตัวของ Nakroth นะครับกลับมาเล่นอีกแล้วนะครับผม ไปดูตัวเกมกันครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาครับก็เข้าสู่ตัวเกมกันแล้วนะก็วันนี้มาเล่น Nakroth ป่านะครับ กลับมาเล่นอีกแล้วนะครับเริ่มซีซั่นใหม่นะครับก็กลับมาเล่นนะครับไม่ได้ลงคลิปซะนานเลย มาครับ ก็ ช่วงต้นเกมไม่มีอะไรครับฟาร์มยาวๆครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับเล่นป่า น่าจะสไตล์เดิมหรอมั้งเพราะว่ามันอัพ patch มาใหม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ฟาร์มเหมือนเดิมเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันคืออะไรนี้
มังกรของเราถูกโจมตี
ยังไงเฮ้ย จะมาลาดเหรอ พี่เบอร์สี่แล้วน้อง โป๊ะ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  เรียบร้อย อีกตัวเรียบร้อย double kill ก็ เกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็เล่นแบบเพลินๆนะ กด rank นะครับอันนี้ ไม่ใช่ว่ากดธรรมดานะอันนี้กด rank นะ โอ้เขาบูไปแล้วโอเคป่าเป็นลินดิสนะ ก็สู้ยากไหมก็ ไม่เท่าไหร่ครับตัวมันบางเยอะครับเพราะว่าแรงนี้มันก็หยิบตัวบางเยอะอยู่แล้วนะครับ มา จังหวะนี้งัด แล้วยังไงแตกโอเค ไม่มีไฟก็ฟาร์มยาวๆครับไม่ต้องคิดอะไร
An ally has been defeated.
ก็ที่ผมหายไปนานนะครับก็คือ
ของเราถูกโจมตี
ก็นั่นแหละเปลี่ยนเกมเล่นบ้างนะ โอเค เฮ้ย เข้าป้อมเลยเหรอเฮ้ยมานาหมดโอ้ยังได้อยู่โอเคไปฟาร์มต่อครับทุกคน เปิด dark เลยดีไหมเปิดดีกว่า วัดดวงมาเลยว่าเราจะได้หรือเขาจะได้ แต่จังหวะนี้เขามาจะมานะเมื่อกี้ผมเห็นใน minimap โอ้โหลินเขาเปิดก่อนด้วย แล้วยังไงผมต้องออกก่อนว่ะผม skill ไม่มี skill ไม่พร้อม รอก่อนแป๊บนึง โอเค skill มาแล้วจังหวะนี้ก็เข้าอุ้ยเขากดล้างสวยจัดได้อยู่ แล้วยังไงแล้วยังไงเฮ้ย เราล่อมาทาชิ เฮ้ยทาชิหนีก่อนเลย แล้วหลบไงนี่ไง ยังไงล่อนี่ นาคอซี่แคก รู้จักหรือเปล่า แล้วยังไงต่อ นี่ปาดไปหนึ่งทีงัดหนึ่งทีโอ้ยกดพลาดกดหนึ่งพลาดสองหลบได้อยู่โอเคโอเค ดิเชนเดย์ไป ก็ทำได้ดีอยู่เมื่อกี้เกือบพลาด แต่ก็เมื่อกี้ก็ skill หนึ่งพลาดไปอยู่ โอเค น่าจะได้ dark เลยนะ Minimap วีล่าขึ้นปะโอเควีล่าขึ้น ulti เลย ล้างไปฮะ โอเค กด ทันอยู่ ที่ผมตัดช่วงความฟาร์มแบบตีคลิปแบบทีเดียวแตกนี่คือแบบมันจะไอ้นี่ครับคลิปมันจะนานไม่รู้ทุกคนชอบนานหรือไม่นานนะแต่ผมเก็บคิวแป๊บนึงโอเคได้อยู่ แต่เมื่อกี้ผมตัดไปเพราะว่าไอ้นี่ครับ แป๊บนึง ยังโดนฝัง ก็มาพูดเรื่องนั้นต่อก็คือผมตัดก็คือแบบให้มันคลิปสั้นลงนะครับ
ถูกโจมตี
จังหวะนี้ต้องดักครับก็ขออภัยนะผมพูดน้อยไปหน่อยผมก็ไม่ได้ค่อยพูดซะแล้ว เห็น แป๊บ ได้ไหมเนี่ย เอ้ยโอ้โหอันติพลาดเรียบร้อยผมแตก เรียบร้อย ก็มาพูดถึงเรื่องนั้นต่อครับก็คือที่ผมพูดน้อยเนี่ยตามชื่อช่องนะครับ KimJuJu ก็คือพูดน้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ใครชอบสไตล์ไหนแนะนำผมได้นะเดี๋ยวผมไปปรับปรุงนะครับ ก็มาดูเพื่อนก่อนว่าเพื่อนคิวได้ไหมโอเคเพื่อนเก็บงานได้แต่ผมไม่ได้ assist สักอย่างเลยครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรแต่เออร์ล่อเขาแยกดันโหยาวเลยทีนี้ ก็ ไปกลางต่อครับทุกคน ยังโอเคไม่ได้คิวโอ้โหได้ assist ยังได้อยู่ แต่จังหวะนี้ผมต้องได้คิวโอเคได้คิวไป แล้วจังหวะนี้ผมจะไปลาดเพื่อน ปึ๊บเรียบร้อยเป็นไงโหยังสวยลาดเพื่อน double kill ต้องชมผมนะผมลาด ตามต่อครับไม่มีอะไรฟาร์มนี่ยาวๆครับก็ขออภัยเสียงรถด้วยเนาะ ก็คือรถมันขับแบบทางนี้บ่อยครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ค่อยชอบแบบรถเสียงดังอ่ะผมไม่ค่อยชอบ ผมพูดตรงๆเลย อันนี้ก็ฟาร์มยาวๆครับปล่อยเลนล่างนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปล่อย Dark เลนล่างนะครับ ให้ Dark มันดันไปนะครับ แล้วก็ดันบนนะครับ ให้ creep เข้าในบนนะครับให้ creep ตีแล้วก็เราก็จะไปบวกต่อนะครับ โอ้ย ulti ไปข้างหลังเฉย แป๊บแป๊บ ผมกด skill หนีแป๊บ ulti พลาด ไม่ใช่ ulti พลาดหรอก ulti กลับหลัง <laughs> อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะ step ให้ดูปึ๊บปึ๊บนี่เจ็บเจ็บครึ่งหลอดครึ่งหลอดสองแดดปึ้งเรียบร้อย เอาแล้ววีล่าเรียบร้อยบอกเลยนี่ อุ้ยผมกับขิด เดี๋ยวหลอดเดียวเมื่อกี้ ฟาร์มยาวครับไม่ต้องคิดอะไรมาก รีดีกว่า ไม่อยากเปลือง skill นะครับขอกดรีดีกว่าครับ มา กลับมาครับฟาร์มต่อครับไม่ต้องคิดอะไรมากเงินยังนำฉีกไปนะเมื่อกี้ เงินฉีกไปครับเอาบูหาย โอ้ไม่เป็นไร เพื่อนน่าจะเอาไป เพื่อนหรือฝ่ายตรงข้ามไม่น่าใช่ฝ่ายตรงข้ามหรอกน่าจะเป็นเพื่อน แต่เอามาเอาบูเขาก็ได้ไม่เป็นไร อือหือบวกกับโนเนียมากจังหวะนี้ยังไงผมต้องเก็บ2อันติ เก็บ2บอกเลย บอกตรง <coughs> มาฟาร์มต่อครับไม่ต้องคิดอะไรมากก็ ดันคลิปไปฮะดันคลิปไม่สูงนะครับ ยังไงวีลา นี่ไงงัดไปหนึ่งทีนี่ไง ulti แบบใช้ skill ให้คุ้มนี่ เขาเรียกว่าใช้ skill ให้คุ้มกดทุก skill ที่มีอยู่อะรู้จักหรือเปล่า เอ้ย โดนฝัง เรียบร้อย <laughs> โอ้ยโดนฝัง เอ้ย ulti เลย เอ้ย ยังไงลินดิสโอเคผมได้ลินดิสไปหนึ่งตัวตอนนี้ผมคอนถอยดีกว่า เพื่อนไม่ถอยเอายังไงเพื่อนเขาต่อโอ้โหเรียบร้อยผมเข้าไปไม่ได้นะ เข้าไปผมแตกแน่ๆผมขิดแน่ๆดูทรงแล้วนะครับ ฟาร์มต่อครับ คือเล่นป่าคุณไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับคุณฟาร์มให้เงินมันฉีกอะเงินนำอะเงินแบบฉีกแบบกระจุยกระจายอะ ฟาร์มไปเลยครับ ก็ build item อะเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยนะ ขึ้นให้ต้นคลิปเลยนะ เผื่อคนจะเอาไปเล่นตามหรือว่าอะไรนะครับ build item rune นะครับเดี๋ยวผมเอาให้นะครับแล้วก็พลังแฝง ยังไงผมเข้ามาอย่างนี้ผมมันจะแตกหรือเปล่าโอเคผมโดน stun เรียบร้อยผมแตก โอเคครับเกิดใหม่โอ้โหรู้สึกว่าเขาดันมา3ตัว โอ้โหเรียบร้อย ผมเข้าอย่าง แล้วผมออกมาทำไมเอ้า ผมตีคลิปก็ได้ โอเคไม่เป็นไร ก็ถือว่ายังได้ assist มา1คุ้มไหมเนี่ยแต่เออร์ล่อเขาแยกดันยาวเลยว่ะทุกคน ผมขอรอบูเกิดก่อนนะ แต่ไม่ดีกว่าผมไปนี่ดีกว่า ฟาร์มต่อครับทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมาก คือคุณฟาร์มให้แบบ รวยไปเลย อันนี้ blue ผมเกิดแล้ว ผมขอไปเอา blue ก่อนแล้วกัน ตอนแรกว่าผมกะจะว่าจะรอ blue นะครับ แต่ว่าผมไปเอา red ดีกว่า แล้วก็ขึ้นมา blue แล้วก็มาจบดาที่ดานะครับ เมื่อกี้เห็นไฮยาเตะนะครับ ต้อง ตีไม่ได้เปิดไม่ได้ครับ เพื่อนอยู่ไปครบ ต่อให้เพื่อนอยู่ครบเราก็ไม่เปิดนะครับ ไม่ มันไม่เสี่ยง มันเสี่ยงเกินไปนะครับ โอ้โห เรียบร้อย กด skill ว่าอย่างนี้ ทาชิ เรียบร้อย นี่ไง shutdown ใครมา เฮ้ย เออหรอ ฟันหลอ ว่าไง ฟันหลอ ไม่ไง แตกไป ไม่รู้จัก นาคอสซิกแซกซะแล้ว เนี่ย ผมไม่มีหรอก นาคอสโดมชงเดมชั่นเบเกอร์ ไม่มี ไม่มี ผม skin นี้เท่านั้น จังหวะนี้ก็น่าจะได้ป้อม โอเค ได้ป้อม 3 ทางนะครับ ก็น่าจะจบ แล้วแหละ ไม่ เอา ไม่น่า เขาไม่น่าสวนได้ละ เขาเหลือตัวเดียวนะครับ ไม่น่าสวนได้ ก็จบเลยดีกว่า โอเค ก็ victory ไปนะครับ มาดูกันว่าใครจะได้ MVP นะครับ สำหรับเกมนี้น่าจะเป็นผมอยู่แล้วแหละ ดูทรงแล้ว อันนี้ผมปรับภาพสุดหมดเลยนะ ไม่ได้เปิดแค่ไอ้โหมดนั้นนะ ไอ้โหมด soft light อ่ะ ผมไม่ได้เปิดนะครับ โอเค ผมได้ MVP นะครับ
The
เหนือกว่า 99% เลยเหรอ เกินไป
constellations are never anyone's private property.
โอเค ได้ MVP นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆๆเพื่อข่าวสารนะเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย